ฉันต้องรีบไปแล้ว เอ้า บ้าเอ้ย แกนี่มันโอ้ย จะตัดกระสุนได้เว้ย แกเอาตัวนี้คนเก่งเลย ไปดูกับตาตัวเองแล้วกันไป อุ้ยอุ้ยด้วย ไปไป
ได้เลย
สองตัวนี้ด้วย เฮ้ย เสีย สมน้ำหน้าเอ้ย ไอ้ตัวนี้ก็สมน้ำหน้า
เจอแสงสีส้มซะ นี่
ไปเลยน้องทั้งสองคน
เย่ ว่าไปแล้ว
ภารกิจใกล้จบแล้ว จับตัวตอนเอาเฮ้ย พลังแสงจะไม่ทำงาน เฮ้ย
จริง
มีตัวไหนอีกไหม
พอดีว่าฉันไปจับตัวหนึ่งมา ปล่อยให้เป็นหน้าที่ของทีวีแมนเถอะ ได้เลย
ไงดีล่ะพี่ ผลกรรมมันต้องตามสนอง นี่
ได้ไงวะเนี่ย
ดาบมาตรงนั้นก็ไม่บอก เยอะ
โผล่มากันแบบนี้เลยเหรอ
เสียงมากเลย แจ๋ว
บอกมือยกไปเลยหนึ่งนิ้วโป้ง
ยังไงก็มันก็ต้องแจ๋วแหละเนาะ เฮ้ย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 
นี่ตาย
สารยำเอ้ยเว้ย
เออสามารถไปพาผมไปตรงนั้นได้ไหม
ฉันจะต้องยอมรับชะตากรรมอ่ะเนาะฉันเลยเข้าไปไม่ได้ แต่ฉันสามารถเปิดทีวีให้แกดูได้นะ